ต่อต้านระบบโตโยต้า เพราะคิดว่าตัวเองต้องทำงานหนัก หนักขึ้น นะครับแต่จริงๆแล้วเขาสบายขึ้นนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งคือ ถ้าคุณใช้คนน้อยลง ใช้คนน้อยลงนะครับผลิตของได้เร็วขึ้น สิ่งที่พนักงานจะเสีย OT โอ้โหโดนลดแน่นอนเลย นะครับเราก็เลยต้องไอ้พิธีเปิดเนี่ย ผมสัญญากับพนักงานผมไว้ว่า ไม่ลดคน ไม่ลด OT ถ้าไม่มี OT นะครับผมจะสั่ง OT ให้เขาทำโดยไม่ต้องทำงานแต่มานั่งเขียนว่าในแผนกของคุณเนี่ย มีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้าง ผมจ่าย OT เพื่อให้เขาเขียนไคเซ็นแต่อันนั้นไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้เพราะว่าหลังจากที่เราทำที่โตโยต้าได้เนี่ย มันยิ่งทำยิ่งดีออเดอร์ยิ่งมาเยอะ OT เพียบเลยจนบางช่วงลูกน้องบอกว่าพี่ อาทิตย์นี้ของด OT ได้ป่ะ จะเอาเวลาไปใช้ตังค์ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสัญญาไว้นะครับสิ่งที่เราสัญญากับเขาแล้วผมรักษาสัญญาผมตลอดเวลา นะครับ ตัวนี้คือ7เรื่องแรกใน2สของเขา นะครับ7เรื่องแรกใน Worksite Control คือการควบคุมพื้นที่การทำงานให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะทำโตโยต้า นะครับมี7หัวข้อ นะขออนุญาตไม่เอารายละเอียดหัวข้อนั้นพออ่านได้อยู่ นะครับ เนี่ยอันนี้คือ1หัวข้อในนั้น นะครับ อันนี้คือความปลอดภัย1หัวข้อในนั้นเหมือนกัน อันนี้เราไม่เคยทำเลย อันนี้เรื่องคุณภาพ หยุดเรียกรอ เมื่อคุณทำสินค้าชิ้นส่วนที่คุณรับผิดชอบไม่ได้คุณภาพอย่างที่ตกลงกันไว้คุณหยุดเลยนะอย่าทำคุณแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ เรียกเลย เรียกเสร็จไม่มีคนมาคุณรอเลยคุณไม่ต้องทำ ถ้าทำของเสียนะอย่าทำดีกว่าครับทำของเสียแพงกว่าการที่คุณนั่งเฉยๆเยอะ นะครับ นี้คือสิ่งที่เราทำแรกๆเนี่ยเราก็จะมีเรื่องคุณภาพ เราดูแลตั้งแต่ต้นนะครับ แรกๆเนี่ยก่อนที่ทำโตโยต้าเนี่ยเราก็มีอันด้งอันนี้เรียกว่าอันด้ง จะมีสองหลอดคือสีเหลืองบอกว่าถึงเวลาตรวจสอบคุณภาพแล้วนะครับช่วยตรวจด้วย แล้วถ้าคุณไม่ตรวจนะครับภายใน1นาที สีแดงขึ้นมา ถ้าสีแดงขึ้นมาเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดูว่าทำไมคุณไม่ตรวจ อันนี้คือสิ่งที่เราดูแลเรื่องคุณภาพ นะครับพอโตโยต้าบอกว่าไม่ได้ ต้องบอกสถานะเครื่องจักรด้วยว่าเอ้ยเครื่องที่เดินอยู่เนี่ย เดินเดินแล้วหยุดถ้าหยุดเนี่ยจะเป็นสีเขียวเดินสีเหลืองหยุดแล้วสีแดง ไอ้เรื่องใหญ่ ก็สีเหลืองเกิดอะไรขึ้นสีแดงเกิดอะไรขึ้นก็ว่าไป นะครับ อันนี้ เราจริงๆก็มี มีตัวที่ แผนควบคุมการผลิตอยู่เหมือนกันแต่โตโยต้าบอกอันนี้เป็นวันโตโยต้าบอกไม่ได้ครับ ผมต้องการเป็นชั่วโมง ดังนั้นการเป็นชั่วโมงเนี่ยพนักงานก็จะต้องมาเขียนว่าเนี่ยเขาทำได้กี่ชิ้น แล้วเป้าเท่าไหร่ แล้วติดลบเท่าไหร่เขาเขียนเอง เขาจะรู้ว่า เฮ้ยเขาหลุดจากเป้าเพราะอะไร ถ้ามีปัญหาหยุดเรียกรอ แล้วมาแก้กันตรงนั้น ก็จะทำให้จำนวนมันหายไปเพราะว่าเราเรียกแล้วนะครับ อันนี้ก็ควบคุมการจัดส่งคือไม่ใช่ ถึงวันนี้จะส่งแล้ววันนี้ค่อยมาจัด แล้วถ้าค่อยมาจัดแล้วมันขาดแล้วรถที่เราจะไปส่งลูกค้าเราเนี่ยมาแล้วแล้วทำไงลูกค้ารอของอยู่ ไอ้ตารางจัดส่งเนี่ยมันเรียบร้อยแล้ว ของเรียบร้อยตั้งแต่เช้าแล้ว รอส่งทุกอย่างตรวจเช็คเรียบร้อยรถมาปั๊บขึ้นถึงลูกค้าตามเวลาที่เรานัด นะครับอันนี้เนื่องจากเราทำกับคูโบต้าเนี่ยเราเข้าไปตามเวลาที่เรานัดไว้เลยนะครับ อันนี้ของเก่าเราก็จะมีว่าเรามีกำลังคนตรงนี้กี่คนนะครับ ชื่ออะไรบ้าง แต่ว่าของใหม่คูโบต้าบอกไม่ได้ไอ้โตโยต้าบอกไม่ได้ มีกี่คนคนนี้ทำอะไรได้บ้าง นะครับไม่ใช่เอาใครมาจับมาใส่ก็ทำได้เขาต้องได้รับการอบรมแล้วถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้ที่งานตรงนี้นะครับ อันนี้116เรื่องของเฟสแรกนะครับเรียกว่า Worksite Control 116 เรื่องเราทำได้116เรื่องในเวลาที่เขากำหนด นะครับ อันที่สองอันนี้เริ่มเข้าระบบของเขาแล้ว การไหลอย่างต่อเนื่อง นโยบายของคูโบต้าของโตโยต้านะครับ ในหนึ่งลายทำ ออกมาต่อเนื่องตลอดเวลาไม่มีสต็อกของ เราก็อาจจะไม่ดีเท่าเขาแต่ว่าเราก็เข้าไปใกล้ อันแรกนะครับไหลไม่ต่อเนื่องตัวนี้ จากเครื่องนี้มาตัวนี้จากเครื่องนี้ไปตัวนี้มันก็จะมีการเคลื่อนที่เยอะแล้วก็ มันไม่ต่อเนื่อง ตัวนี้จากเครื่องนี้มานี่เลยจากนี่มานี่เลยจะเร็วขึ้น นะครับเวลานิดๆโตโยต้าก็คิดแต่จริงๆแล้วมันมีผลที่ดี อันนี้ เมื่อก่อนเราทำตรงนี้เสร็จนะคนนี้ทำตรงนี้แล้วก็ส่งไปตรงนี้ประกอบ โตโยต้าก็บอกว่าเอาตรงนี้เข้ามาลายประกอบได้ไหมลายประกอบอยู่เนี่ย ย้ายตรงนี้เข้ามาตรงนี้เลยลายประกอบไม่ต้องส่งเลย พอเรียงเสร็จปั๊บประกอบเลย นะครับ อันนี้เหมือนกันอันนี้เครื่อง เมื่อก่อนนี้เราเครื่องไม่เป็นระเบียบอยู่หลายลายแล้วจะมารวมกันประกอบเขาก็บอกว่าเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ยมาเรียงลายเดียวกัน ให้มันไหลต่อเนื่องจะได้ไม่ต้องมี work in process นะครับ ชิ้นส่วนระหว่างการผลิตเยอะเกินไป เมื่อก่อนเราทำเสร็จเราก็ยกลงแล้วก็จากนี้ใส่รถยกไปดึงอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าคุณยก คุณเลื่อนไอ้ตรงเนี้ยเข้ามาติดกันได้ไหมจัดสถานที่ใหม่ก็จัดใหม่เพราะออกมาไม่ต้องยกเลยมันเดินต่อเนื่องเลย ลด cost ลดเวลานะครับ งานมาตรฐานตัวนี้เป็นหัวใจ ตัวนี้เป็นหัวใจงานมาตรฐานว่าเฮ้ย ที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า นะครับ เนี่ยรูปซ้ายมือนะครับคือ11คน ที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับ11คนทำงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนนี้ช้าสุด และงานไม่ balance แต่คนนี้เบา เสร็จแล้วเนี่ย11คน ผลิตชั่วโมงหนึ่ง takt time มารู้สึกจะ97ชั่วโมงหนึ่งผลิตได้ประมาณ37เส้น ใช้11คนเราจะมา balance ใหม่ตัวตัดไปตัดมา ตรงนี้โอเค balance ให้มันอยู่ตรงนี้ takt time เส้นนี้เห็นไหมครับลดลง takt time คือระยะเวลาที่สมควรในการใช้ผลิต1เส้น มันลดลงเหลือ80 82ก็ประมาณ42เส้น นะครับต่อชั่วโมงอันนี้ 11คน ทำได้37อันนี้7คน ทำได้42และตอนนี้มากกว่า42แล้วนะครับ เราพัฒนาเรื่อยๆเราไม่หยุดนิ่ง นะครับ อันนี้คือการที่เขาจัดแบ่งส่วน ไล่ว่ามีอะไรบ้างนะครับความสมดุลในการผลิต ของคนกับงาน อันนี้ระบบดึง pull system อันนี้ ระบบนี้เนี่ย เราไม่ต้องสั่งงานเลยนะครับ เราไม่ต้องสั่งงานเลยเพียงแต่เราจัดระบบว่า มันต้องมีกำบังกี่ใบสำหรับหลอตในการผลิต forecast ตามจำนวนที่ลูกค้าสั่ง แล้วมันก็จะมาสั่งเราว่าเราใช้กำบังกี่ใบ กำบังกี่ใบเนี่ยมันจะวิ่งรอบเลยว่า พอ โซ่เราขายออกไปปั๊บ กำบังที่โซ่ที่ขายออกไปจะวิ่งเข้าไปในรายการผลิต มันจะสั่งการผลิตเองโดยตัวมันเอง เราไม่ต้องไปสั่งเลยแล้วไม่มีการผิดพลาด แล้ว แรกแรกเราแม้แต่ผมเองนะครับ เราก็กลัวมากกำบัง เห็นกำบังก็ถอยหลังแล้วมันน่าจะยากมาก แต่พอที่ปรึกษาของโตโยต้าเข้ามาสอนเราจัดระบบ ตอนนี้พนักงานในไลน์นะครับจัดการกำบังเอง ทีมบริหารไม่ต้องไปจัดการเลยนะครับ นอกจากช่วงที่ลูกค้าเปลี่ยนออเดอร์ อาจจะต้องเพิ่มกำบังหรือลดกำบังช่วงนั้นเองที่ฝ่ายบริหารทำนอกนั้นพนักงานในรายการผลิตทำได้เองครับ นะครับอันนี้ก็ ไอ้ pull system เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้สินค้าเร็วขึ้น นะครับ ผลสรุปเมื่อกี้ที่เราให้ฟังนะครับจำตอนต้นได้ไหมครับ ลดชิ้นส่วนการผลิต 50% จาก 700,000 กว่าชิ้นนะครับลด 50% 300,000 กว่าชิ้นแต่ลดได้ 54% ครับเหลือ 330,000 กว่าชิ้น นะครับตัวที่ 2 ลดเวลาการผลิตล่วงหน้า 50% คือ 379 ชั่วโมงเหลือ 189 ชั่วโมงแต่ว่าเราทำจริงๆเหลือ 67 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ในการที่จะทำโซ่เริ่มจากชิ้นส่วน1เส้นจนเป็นเส้นโซ่นะครับ ลดพื้นที่นะครับเราพื้นที่ที่เรา เป็น ลายที่เราทดลองทำเนี่ย122 ตารางเมตร เราจะลด 30% เหลือ 85 เราลดได้ 62% ตัวนี้จริงๆถ้าเราคิดว่าพื้นที่มันคง ง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรลดได้แค่นี้ก็ลดไป ผมได้โรงงานเพิ่มขึ้น มากกว่าครึ่งหนึ่ง ตอนนี้นะครับแทนที่จะผมต้องสร้างโรงงานใหม่ ในการที่ผมผลิตสินค้าเยอะขึ้นนะครับผมไม่ต้องสร้างโรงงานใหม่นะครับผมมีที่เหลืออีก จากการที่เราลดพื้นที่การจัดเนี่ยอันนี้ถ้าโรงงานคุณราคาสัก40 ล้าน คุณได้พื้นที่กลับมาไม่ต้อง62แล้วครับ ได้พื้นที่กลับมา 50% กี่ล้านครับ20 ล้านนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นคิดแต่เราไม่คิด แต่พอเราเรียนรู้แล้วเราทำตามเราก็ทำได้ ประสิทธิผลนะครับเราบอกว่าเราจะเพิ่ม 30% นะครับเราเพิ่ม 85% อันนี้คือตัวเส้นทางรอด ของ SME ถ้าเราไม่กลัว เราหาความรู้ เราก็จะมีทางรอดให้เราเห็นแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหลัง ผมจะมี LRP อันนี้คือผลิตเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้วันที่อันนี้ ซากากิซังนะครับเป็นผู้บริหาร Managing Director ของ Toyota อันนี้ รองผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์อันนี้ผมนะฮะเรารับรางวัลที่1วันนั้นนะครับ อันนี้คือ ชุดต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังรอบหลัง รอบนี้เราคุยเรื่องการผลิตเร็ว แต่ ในนี้เนี่ยจริงๆมันมีเรื่องคุณภาพแฝงอยู่ แล้วถ้าคุณผลิตเร็วแล้วคุณภาพแฝงอยู่คุณทำไม่ได้ ไอ้ระบบโตโยต้าก็จะพังด้วย นะครับอันนี้เป็นรอบสองเดี๋ยวผมคุยให้ฟัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไงครับ ได้เห็นภาพทั้งของเรื่องงานบริการนะครับแล้วก็เรื่องของการผลิต เชื่อว่าคงจะมีข้อสงสัยข้อซักถามอะไรต่างๆทั้งหลายกันพอสมควรนะครับ เข้าใจว่าท่านจะได้แบบฟอร์มได้โปรแกรมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฟอร์มคำถามสำหรับการสัมมนานะครับถ้าท่านมีคำถามอะไรในช่วงนี้ก็โน้ตไว้นะครับหรือท่านใดอยากจะถามด้วยวาจาก็ลองดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมถือโอกาสในฐานะของผู้ถือไมค์ก็ถือโอกาสซักถามซะก่อนก็แล้วกันนะครับในช่วงเวลาที่เรามีอยู่ก่อนที่เราจะเบรกกันเนี่ยนะครับ คุณภพพูดอะไรหลายๆเรื่องนะครับที่น่าสนใจแล้วก็บางเรื่องก็อาจจะยังกำกวมแล้วก็อยากจะทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ถาม ตัวที่อธิบายมาว่าเราทำเยอะแยะมากมายเพราะพูดถึงเรื่องพนักงานเยอะมาก เยอะมากนะครับคำก็พนักงานสองคำพนักงานคำถามที่หนึ่งถามว่าการศึกษาของพนักงานในโรงงานของเราเนี่ยนะครับที่เราจะเอา Toyota TPS อะไรต่างๆหลายเข้าไปใช้เยอะเลยนะครับมีทั้งกำบงกำบังยามาซูมิชาร์ตอะไรต่างๆหลายเพียบเต็มไปหมดเลยถามว่าการศึกษาของพนักงานของในโรงงานเนี่ย ระดับไหนฮะ มีความรู้ระดับไหนปวช ปวสมหาวิทยาลัยวิศวกรมีมากน้อยขนาดไหนที่เราจะเอา Toyota Production System ไปใช้นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่จะถาม ประเด็นที่สอง วิภพบอกว่ามีการหยุดเรียกแล้วก็รอนะครับเวลาที่ทำไปเสร็จเรียบร้อยทำเสร็จแล้วเราเจอปัญหาปั๊บเราจะหยุดเราจะเรียกเราจะรอปัญหาก็คือว่าพอทำไปเจอปัญหาพอหยุดปั๊บอ้าวเอ้ย production ตก production ตกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยถ้าเราประเมินผลค่าตอบแทนผลตอบแทนพนักงานตามจำนวนปริมาณการผลิตเนี่ย ถ้าผมหยุดปั๊บผมผลิตได้น้อยลงรายได้ผมก็ลดลงแล้วผมก็ไม่อยากจะหยุดอะนะครับทำยังไงผมถึงจะหยุดนะทำยังไงเขาถึงจะหยุดนะครับแล้วให้เขาเรียกแล้วให้เขารอจะฝึกนิสัยให้หยุดได้ยังไงนะครับ เอาสองข้อก่อนได้ครับเชิญครับ
ครับเรื่องแรก โรงงานผม สารภาพนะครับ มีวิศวกรคนเดียว คือผม ครับมีปริญญาตรีอยู่3คน นะครับทำหน้าที่ผู้จัดการโรงงาน1คน แต่ว่าเขาไม่ได้จบทางด้านสายช่าง จบสาย ราชภัฏ เราก็อบรมกันมา พนักงาน ผู้จัดการโรงงาน แล้วก็น้องคนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงงานนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย วันแรกที่เข้ามาโรงงานผม กินค่าแรงขั้นต่ำครับ แล้วเขาก็ไต่เต้าขึ้นมาหาความรู้ขึ้นมาเรียนขึ้นมาน้องนี่กำลังเรียนปริญญาตรีอยู่ผู้จัดการโรงงานจบปริญญาตรีราชภัฏ นะครับ ฉะนั้นเรา เป็นโรงงานที่ไม่มีการศึกษาสูง แต่สิ่งที่ผมมีจากพนักงานผมคือ ความมีวินัย การเชื่อถือซึ่งกันและกัน การอบรมว่าเราต้องการอะไร แล้ว เราจะ ให้อะไรเขาได้บ้าง ถ้าทำ แล้ว คุณต้องการอะไรบ้างในการทำงาน อย่างตอนนี้เนี่ย ฝ่าย maintenance ซ่อมบำรุง เขาเริ่มบ่นว่า พี่ พัดลมในโรงงาน มันเยอะพอๆจำนวนคนแล้วนะ จริงๆครับเกือบเท่าแล้ว ผมก็บอกว่า เราทำงานอยู่ในห้องแอร์เราเย็นสบาย แต่ลูกน้องเนี่ยเขาทำงานในโรงงานร้อน ถ้าร้อน แล้วเขาทำงานไม่สบายเขาจะทำผลผลิตที่มีคุณภาพดีได้อย่างไร ในเมื่อตัวเขาเองเนี่ยมีสภาพการทำงานที่ไม่สบาย นะครับผมบอกว่าติด บอกพี่มันแพงนะผมบอกตัวละ 2,000 กว่าผมรู้ผมเป็นคนซื้อผมเซ็น นะครับตัวละ 2,000 กว่าผมบอกเขาว่าถ้าพนักงานเขาสบายใจเขาผลิตด้วยความยินดี ใน1วันเนี่ยไม่ต้องเยอะแล้วครับผลิตให้ผมเพิ่มมาเส้นเดียวเดือนหนึ่งผมได้ค่าพัดลมคืนแล้วครับ นะครับผมให้พนักงานผม สบายแล้วก็ ผมมี ถังน้ำแข็งใหญ่ๆนะครับ ผมมีน้ำกรดแล้วนะครับ แต่ช่วงหน้าร้อน ก็น้ำกรดมันไม่ทัน ผมให้เอาถังน้ำแข็งใหญ่ๆผมซื้อน้ำแข็งวันละ300กว่าบาทใส่ มาหยิบได้ตลอดเวลา นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้พนักงานเขามีความสุขกับการทำงาน เวลาตอนเช้าเนี่ย พนักงานผมจะมาก่อนเวลา เขาจะมากินข้าวตรงผมมีโต๊ะแคนทีน มีทีวีให้ดูมีพัดลมเขามากินข้าวก่อนเวลาแล้วค่อยทำงานตอน8 โมง นะครับ ตอนเที่ยงบางคนกลับบ้านบางคนไม่กลับที่ไม่กลับก็กินข้าวตรงนั้น นะครับเราทำให้เขามีความรู้สึกว่าโรงงานนี้ไม่ใช่ของผม ของทุกคน ทุกคนได้รับการดูแลอย่างดี นะครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองจารย์ทวนคำถามอีกที
สองคือการหยุดเรียกรอนะครับ production กันส่วนใหญ่เราก็จะนั่งคิดกันว่าเอ้ยพนักงานทำได้เท่านี้เราก็ให้ผลตอบแทนเท่านี้แล้วก็ได้ตามจำนวนที่เพิ่มไปแต่ว่าไปทำมาเขาบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาเมื่อไหร่ให้หยุดหยุดปั๊บ production ก็ตกรายได้ผมก็น้อยลงก็ทำยังไง ที่จะฝึกนิสัยให้เขาถึงเวลาที่มีปัญหาแล้วเขาหยุดเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เอาชิ้นนู้นชิ้นนี้จับมาใส่แทนโป๊ะไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะไอตอนที่ให้เขาหยุดตอนแรกเนี่ยยากไหมแล้วทำไงเขาถึงหยุด
ยากครับ เพราะทุกคนอยากมีประวัติการทำงานที่ดีโรงงานผมไม่ได้วัด รายได้ด้วยชิ้นงานนะครับ ผมบอกว่า เราต้องทำชิ้นงานที่มีคุณภาพดี จำนวนไม่เป็นไร คุณมีปัญหาคุณหยุดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยคุณ แต่เข้าเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเขาทันทีหรอกเราก็ถามว่าน้องมันเกิดอะไรขึ้น น้องคิดว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเขาอะรู้ดีกว่าเรา เราเป็นช่างแต่เขารู้ดีกว่าเราเขาอยู่หน้างานเราบอกพี่ตัวนี้นะมันวิ่ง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 เดี๋ยวมันสะดุด แล้วน้องคิดว่ามาจากไหน ออกมาจากตรงนี้เราก็เดี๋ยวลื้อออกมาดูแล้วก็ทำเสร็จเราจะสอนเขาว่า มันเกิดปัญหาตรงนี้นะวิธีป้องกันคืออะไร นะครับแล้ว สิ่งที่เราบอกเขาเสมออย่างที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับถ้าคุณทำของเสียออกมาชิ้นหนึ่ง คุณเสียวัตถุดิบ คุณเสียค่าแรง นะครับอันนั้นไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือ ถ้ามันปนล่ะ มันไม่ได้เสียชิ้นเดียวถ้ามันปน กับอีก 1,200 ชิ้น ทั้ง 1,200 ชิ้นคุณเสียด้วย เพราะว่าคุณหาตัวชิ้นเสียไม่เจอเพราะฉะนั้นคุณ ต้องเอานี้ออกไปคุณจะหาวิธีเช็คมันได้หรือไม่ได้ไม่รู้เช็คไม่ได้โยนทิ้งหมด อันนั้นเสียเยอะยิ่งกว่านะครับอันนั้นก็ยัง ลำดับสอง เสียแค่ ค่าแรงชิ้นส่วนแล้วก็ของอื่นที่เสีย ถ้าหลุดไปถึงลูกค้าผมบอกว่าทุกคนอันนั้นเขาจบสิ้นครับลูกค้าจะไม่ซื้อของเราอีก อันนั้นสำคัญสุดครับ ครับตอบคำถามอาจารย์
แต่ว่ายากนิดหน่อยนะครับในการที่จะหยุด อีกสักข้อหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ได้ดูชาร์ตทั้งหลายคงจะจำได้ที่เป็น ตัวกราฟแท่งขึ้นมานะฮะแล้วก็เขาเขียนว่ายามาซูมิชาร์ตเนี่ยนะครับแล้วคุณพิภพก็หลุดมาคำหนึ่งบอกว่าคน 11 คนเหลือ 7 คน คำถามของผมก็คือว่าก็ตอนแรกก็บอกไม่ลดคนนะทำไม 11 คนไปเหลือ 7 คน นะครับและไอ้4คนที่ว่ามันไปอยู่ตรงไหนและ4คนตรงไหนที่ออกมาจาก 11 คนตรงนั้นเนี่ยแต่เลือกคนตรงนั้นเอาออกยังไงเชิญครับ
ที่เกิน4คน เราก็ไปหา งานพิเศษ ซึ่งเราไม่มีเวลาทำให้เขาทำถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับก็มาเป็นกองสนับสนุน ช่วยแก้ปัญหา ไคเซ็น นะครับแต่จริงๆไม่มีแล้วครับ4คนเราดึงออกมาเรามีที่ใช้เยอะแยะไปหมดเพราะว่าเรารับคนไม่เกิน เรามีที่มีคนมีที่ต้องการคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมบอกลูกน้องผมได้ว่าโรงงานผมมี OT ตลอดเวลา อาทิตย์ละ5วัน วันเสาร์ขอหยุดจะได้ใช้ตังค์แล้ววันอาทิตย์เราไม่ได้ทำงาน นะครับ ถ้า OT ติดกันยาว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 บางทีเรา สองทุ่มครึ่งนะครับ OT ปกติ ช่วงที่ พี่ก็เดี๋ยวลืมอาจารย์มีคำถามเมื่อกี้บอกว่าถ้าหยุดแล้วผลิตไม่ทันทำไง OT เพิ่มครับผมยอมจ่ายตังค์ครับ นะครับอันนี้เป็น safety ผม นะครับเพราะฉะนั้นบางช่วงนี้เรามี OT สี่ทุ่มครึ่ง บางที hot มีเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนเสร็จก็บอกว่าพอแล้วนะน้องไม่เอาแล้ว นะครับก็พรุ่งนี้มาทำ8 โมงเช้า บางทีมี6 โมงเช้าด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ สุดท้าย อีกสัก เดี๋ยวเราจะเลิกละพักเบรกนะครับ วิภพทำในโรงงานเนี่ยปกติทั่วๆไปโตโยต้าเองเราก็ ต้องไล่เกี่ยวกับเรื่องของในโรงงานของเราเอง ถามว่าตัวซัพพลายเออร์หรือว่าคนที่ขายของให้เราเนี่ยเราวุ่นวายกับเขามากน้อยขนาดไหนไหมหรือว่าเราจะไล่ในโรงงานของเราให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปคุยกับซัพพลายเออร์
ครับอันนี้ต้องไปด้วยกัน เราทำเก่งแต่ซัพพลายเออร์ทำไม่เก่ง เราจบเหมือนกันครับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกซัพพลายเออร์มาคุยกับเรา ว่า เรากำลังพัฒนาคุณภาพคุณไปอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องการอย่างนี้อย่างนี้คุณทำได้ไหมทำไม่ได้ มาคุยกับเราว่า คุณมีวิธีการอะไรบ้างที่ให้ใกล้เคียง แล้วเราเองเนี่ยจะต้องปรับตัวไปหาเขา เพื่อให้ไปด้วยกันได้ นะครับ ถ้าเราเคี่ยวกับซัพพลายเออร์นะครับ เราก็จะได้ซัพพลายเออร์ที่ทำราคาถูกๆ คุณภาพพอใช้ได้ หรือคุณภาพค่อนข้างต่ำแล้วปัญหาจะย้อนกลับมา สิ่งที่ผมบอกซัพพลายเออร์ผมเสมอนะครับ ทำให้เรามีกำไรนะน้อง แต่ขอคุณภาพผมดีๆ ส่งของผมเร็วๆ แล้วเวลาผมเดือดร้อนช่วยผมด้วย บางทีผมเดือดร้อนนะครับ ส่งของวันนี้ไหวคัดกลางคืนพรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้าส่งที่โรงงานผม เขาก็ช่วยผม เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี ผมดูแลซัพพลายเออร์ผม เหมือนผมดูแลพนักงานผม พนักงานผมถ้า เมื่อกี้ไม่ได้ตอบอาจารย์ว่าอายุงานเท่าไหร่ ข้างหน้าโรงงานผมนะครับ เป็นโตโยต้า ข้างหลังโรงงานผมนะครับ เป็นอิซูซุ ผมไม่มีโอกาสได้พนักงานดีๆ เก่งๆนะครับ เราต้องอยู่ได้ ผมไม่มีโอกาสจ่ายค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เข้ามาโรงงานผมวันแรกตอนนี้นะครับ315 บาทครับ เพราะฉะนั้น300 บาทรัฐบาลผมไม่กลัวแล้วครับ ผมจ่ายเยอะอยู่แล้ว เพราะผมไม่จ่ายเยอะผมไม่มีคน แล้วคนที่อยู่กับผมนะครับ ถ้าอยู่เกินผมเกิน1 ปี ไม่มีเหตุพิเศษนะครับ เขาอยู่ตลอดชีวิต บางคนอยู่โรงงานก่อนผมอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็กำลังสนุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสัก20 นาที20-30 นาทีนะครับ เชิญรับประทานอาหารว่างข้างนอกนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันต่อรอบ 2 เดี๋ยวอาจารย์ดำรงจะเล่าให้ฟังว่าการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของในสมาคมส่งเสริมธุรกิจไทยญี่ปุ่น ระบบการปรับปรุงทำอย่างไรบ้างนะคุณวิภพก็จะเล่าเรื่อง Loss Reduction Program เชิญครับ เดี๋ยวมาพบกันครับ เชิญครับ ครับ ได้ พัก เบรกกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเข้าสู่รอบที่2นะครับ ก็รอบนี้ก็คงท่านละประมาณสัก 20 นาทีนะครับเล่าเรื่องในส่วนที่เหลือต่อไปส่วนของอาจารย์ดำรงก็เรื่องของการที่จะประยุกต์เรื่องของ TQM เข้าไปส่วนของวิภพก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ LRP นะครับเป็น Loss Reduction Program ที่จะเข้ามาเสริมกับ TPS ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ดำรงก่อนเลยครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็ ในรอบนี้ก็จะพูดถึงการปฏิวัติละนะครับ เมื่อเราเข้าไปอยู่เราได้เห็นนะครับว่ากิจกรรมบริการของสมาคมเนี่ยสทเนี่ยเรามีอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างนะครับ คราวนี้ จำเป็นไหมที่ต้องมีการปฏิรูปหรือปฏิวัตินะครับของสมาคมบ้างนะอันนี้เป็นโจทย์ที่ได้รับเข้ามานะครับตอนที่เข้าไปเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ กรรมการก็บอกว่าอาจารย์มีแนวคิดยังไงนะที่จะนำเอานวัตกรรมเข้าสู่ เรื่องของ สมาคมนะครับมาเหมาะเลยพอดี จังหวะกำลังสดๆร้อนๆนะครับ พอเกษียณมาจากเรื่องนวัตกรรมก็มีไฟอยู่แล้ว ก็เตรียมเสนอแล้วครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย แนวคิดนะครับของ Innovative Association เนี่ย นะโดยเฉพาะยิ่งที่จะทำให้สทนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เจนว่าปีพศ ไม่ใช่ตอนนี้นะก็ต้องเผื่อไว้สำหรับอีก 2 ปี นั่นแปลว่า on process ละจากตรงเนี้ย ตั้งแต่ปี 12 13 14 15 เราต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร ก่อนปฏิวัติไม่ใช่อยู่ปฏิวัติได้เลยนะฮะมันต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับว่า ในเรื่องของบุคลากร เรื่องขององค์กร เรื่องระเบียบ เรื่องวิธีการเรื่องกระบวนการเทคนิคต่างๆ ที่จะไปสู่ Innovative นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ เมื่อเข้าไปนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ตามที่ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าในส่วนของ งานบริการหลักของสมาคมเรานะครับ ก็จะมี 3 งานบริการหลักใหญ่ ๆ ด้วยกันนะแล้วก็ตอนเข้าไปนั้นเขาก็เริ่มตั้งเป็น BU แล้วนะฮะสมัยที่ท่านอาจารย์ปริทัศน์อยู่ก็ตอนนั้นก็ตั้งเป็น BU แล้วเป็น Business Unit แล้วนะ Business Unit 1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ School of Language and Culture กับ Printing เขาเอาจับไว้ด้วยกันเลยนะฮะก็คืองานภาษาแล้วก็ที่มีสอนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาอะไรต่างๆนะครับเป็นงานบริการอันหนึ่ง แล้วก็งานบริการทางด้านพิมพ์จัดพิมพ์หนังสือนะวารสารต่างๆนะครับจับรวมอยู่ใน BU 1 อันนี้ก็สำนักงานตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 29 นะครับสำหรับ BU 2 และ BU 3 นั้นงานบริการนี้อยู่ที่พัฒนาการซอย 18 นะออฟฟิศใหม่ที่เปิดมาประมาณเกือบๆ 20 ปีนะครับ BU 2 นั้นก็เป็นเรื่องของ Training ชินดังนะครับแล้วก็ Consult นะงานนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็เห็นว่าหลายท่านอาจจะเคยเป็นลูกค้าโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่นะครับก็จะส่งบุคลากรเข้าไปทำการ training บางอุตสาหกรรมก็ต้องการ consult ต้องการอะไรต่างๆ ก็ อยู่ใน BU 2 ทั้งหมดนะครับ มาของกลุ่ม BU 3นะก็คือกลุ่มของการทำ calibration หรือการสอบเทียบ นะในกลุ่ม BU 3เนี่ยก็จะมีสอบเทียบอุตสาหกรรมนะเป็นหลักเลยนะฮะเพราะว่าทำไมถึงสำคัญเนื่องจากว่า ISO อย่างที่เมื่อกี้ได้ฟังทางคุณพิภพพูดไปแล้วนะครับ แน่นอนแล้วครับโรงงานของคุณพิภพเองจะเป็น ISO 9001 นะฮะเวอร์ชัน2008 แน่นอนครับเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือวัดก็ต้องมี calibration <laughs> อันนี้ไม่พ้นอันนี้ มัดเลยนะทุกอุตสาหกรรมที่ขอ ISO ทั้งหลายอุปกรณ์เครื่องมือวัดทุกตัวต้องมีการสอบเทียบและนี่คืองานบริการหลักอันหนึ่งนะครับของสสทที่จะให้ งานการสอบเทียบกับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็ลองดูว่าจากเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับงานสอบเทียบตรงนี้มีการขยายงานสอบเทียบเพิ่มขึ้นไปนะฮะก็ต้องบอกตรงๆว่าเรามีการขยายงานจากอุตสาหกรรม ไปสู่งานของเราเรียกว่าในห้องแลบ ห้องแลบเป็นทั้งงานบริการแล้วนะฮะแล้วก็ไปสู่เรื่องของแพทย์นะฮะเรื่องวงการแพทย์อีกนะครับอันนี้เป็นการที่เตรียมขยายจากวันนี้นะครับแล้วก็ลองดูว่าแล้วพรุ่งนี้ล่ะนะครับเรามีการปฏิวัติอะไรต่อไปอีกก็จะเล่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้ฟังนะครับว่าในแต่ละ BU เนี่ยเราเริ่มมีการ change อะไรบ้าง reform อะไรบ้างนะครับจากเมื่อวานสู่วันนี้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้ว นะเราจะไปสู่ I มันไม่ใช่แค่คิดปั๊บออกมาปั๊บออกมาปุ๊บเลยนะมันจะต้องใช้เวลาพอสมควรอย่างที่เรียนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนที่เป็นบอสสั่งแล้วก็จะเปลี่ยนได้ไม่ใช่นะครับ ต้องใช้ TQM ล้วนๆ หลายท่านทราบใช่ไหมครับ TQM ที่มาจาก Total Quality Management หลักหัวใจใหญ่มีอยู่ 3 ทุกทุกที่ไม่มีขอไข่กะลัน ทุกที่ 1 คือทุกคนต้องร่วมมือกัน ทุกที่ 2 ทุกกิจกรรมที่จะต้องเข้ามาอยู่ในสังฆกรรมในเรื่องของ Quality นะครับและทุกที่ 3 ก็คือทุกฝ่าย นะทุกฝ่ายทุกเรื่องนะครับนะต้องเข้ามาไปสู่ทิศทางของคุณภาพด้วยกันนะนั่นแปล